สวัสดีค่ะปาปาภานะคะ ค่ะวันนี้เรามาพบกับซองสุ่มราคาเจ็ดร้อยบาทค่ะ น้องๆชอบบอกว่า เอ๊ะเหมือนจะไม่คุ้มเลยนะคะ แต่อย่าลืม แต่อย่าลืมนะคะว่าซองสุ่มร้านชวาค่ะส่งฟรีค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องเท่ากับราคาแค่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น เพราะว่าขั้นต่ำขั้นต่ำ อี เอ็ม เอส ก็ประมาณห้าสิบบาทเท่านั้นเนาะ
Okay.
เพราะฉะนั้นเวลาราคาหนึ่งร้อยห้าสิบก็จะเป็นราคาแค่ร้อยเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ภาคิดว่าก็โอเคนะ ก็คุ้มอยู่นะคะ น้องๆก็จะบอกว่าพี่ภา spoil ไปไหมเนี่ย <laughs> spoil แปลว่าอะไรหรอ <laughs> ไม่ค่อยรู้จักกันนะ โอเค เราไม่พูดเยอะค่ะ วันนี้เรามาดูกันเลยว่าราคาเจ็ดร้อยหรือหกร้อยห้าสิบบาทนี้จะคุ้มแค่ไหนกันเชียว มาแกะกันเลย เริ่มจากซองแรกเลยนะคะ เบอร์แปดสิบสี่ ทาดา โอ้โห อันแรกก็ได้มาแล้วนะคะ เป็นวอฟเฟิลนะคะของฟิล์มฟิลค่ะกับน้องหวายนะคะ ฟิล์มฟิลกับน้องหวายนี่เลย น่ารักมากอยากได้มานานแล้วนะคะ รู้สึกว่าเขาจะขายอยู่หกร้อยเก้าสิบบาทปะประมาณนั้นเนาะ ก็ถือว่าคุ้มนะถ้าราคาหกร้อยนะคะทาดา อุ๊ย มีอันนี้มาด้วย นี่ น่ารักดีอ่ะ อ๋อ มีแบบน่ารักเนาะ มีแผ่นกระดาษรองมาด้วยค่ะ หน้าตาเป็นประมาณนี้ ดูเลย นี่นะคะ อ๋อ มีกลิ่นหอมค่ะ เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มบีบกันเลย นี่บีบเลยนะคะ โอ้ วิชอบมากเลยอ่ะ มันแจ่มมากเลยช็อกโกแลตที่แบบ ที่ราดลงไปอ่ะ ดูสิ โอ้โห เวอร์วังสุดๆนะคะ แล้วก็มีลายเส้นอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ เป็นลายเส้นไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า เพราะว่าเป็นสีเหลืองๆเนาะ แล้วก็เป็นตรงนี้นะคะ เป็นไอศครีมสีขาวนะคะ อันนี้เขาเรียกลูกอะไรนะ ลูกเปรี้ยวๆอ่ะ แพงๆอ่ะ <laughs> เปรี้ยวๆแพงๆอ่ะพี่บา เอางั้นเลยใช่ไหม แต่ว่าเขาจะแบบใส่มาใน เอ่อ แบบผู้ดีอ่ะ <laughs> เขาจะกินกันอย่างนี้นะลูกเปรี้ยวๆของพี่ปาเนี่ยนะ ถ้าเป็นแบบที่อื่นเขาจะไม่ใส่ผลไม้อันนี้มาให้เรานะ เพราะว่ามันแพงมาก มวกมวกมวกเลย ดูสิ slow นุ่มนะคะ texture เป็นสองอันซ้อนกันนะคะ เก๋ๆแก อันต่อไปกันเลย ซองต่อไปนะคะ เบอร์ยี่สิบเอ็ด ทาดา <gasps> ขนมปังโจยี่นั่นเอง ยาวมากนะคะ ยาว โอ้โห ดูดิ ดูนะ ดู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  ลองบีบในนี้ก่อน โอ้ slow มาก โอ้โห กลิ่นจะเป็นยังไงนั้นเราแกะกันเลย <laughs> ไม่ไม่ไม่หายสโลเลยเพราะว่าสูญอากาศโดน <laughs> โดนทับไปหมดนะแกะเลยแกะเลย โอ้ใหญ่มาก โอ้ยหอมหอมขนมปังฉุดๆเลยลองบีบนะคะ โอ้โห คือมันมันใหญ่ไงบีบไม่มิดต้องบีบสองสาม step ดูดิไม่ขึ้นเลย slow มาก slow มากๆเลยแบบถูกๆใจ ประมาณพรุ่งนี้นะคะจะขึ้น <laughs> slow มากเลยค่ะดูสิ ค่อนข้างที่จะชอบนะคะใหญ่ดีชอบ ดูนะคะ โอ้ย slow เหมือนหน้าคนเลยเหมือนลูกตาสองอันเลยและยิ้มให้แหม ฉันไม่ใช่ขนมปังหรอกฉันเป็นปีศาจ <laughs> ปีศาจขนมปัง งับเลยอ้า <laughs> แบบนี้ก็เล่นได้เหรอพี่ปัง <laughs> แบบนี้ก็เล่นได้เอ้ยเหมือนเลยพอมองเป็นแบบเป็นหน้าเป็นลูกตา อ้าวเป็นลูกตาจริงๆด้วยอ่ะ <laughs> อ้าวเขาตั้งใจทำมาเป็นอย่างนี้ เจ๊พาปล่อยไก่อีกแล้วไปอยู่ไหนมาเนี่ยดูดิ เขาทำอย่างนี้เหรอไม่รู้จริงๆเอาจริงๆอันนี้นึกว่ามุกดูดิ เป็นหน้าคนผีตุ๊กตาจริงๆนะ <laughs> อายอะเอาอีกแล้วอะ เรื่องโยโย่นี่ขอให้ยกให้พี่พาเลยนะคนอื่นอย่าเยื่อแย่งตำแหน่งเจ๊ไปนะเจ๊ต้องเอาเท่านั้นนะคะตำแหน่งนี้ดูสิ ดูดิ <laughs> น่ารักมากเลยฉันอาจจะเป็นกบแปลงร่างมากก็ได้ <laughs> อันนี้เจ๊พาชอบนะคะชอบมากๆค่ะอันต่อไปกันเลยต่อไปค่ะเบอร์แปดสิบเจ็ด I have a pen I have a hairbrush จริงๆพี่พามีแล้วนะคะแต่ที่ไม่จริงคือน้องเกดทำขาดนั่นเองดีใจมากเลยนะคะได้มาอีกอันหนึ่งนะคะ ของ iBoom ปกติเขาก็ขายอยู่หกร้อยเก้าสิบบาทเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นรวมค่าส่งแล้วคุ้มอยู่ <gasps> มาแล้วนะคะกลับคืนมาแล้วนะคะของเจ๊ อืมหอมมากค่ะดูนะคะเขาจะเป็นอ้าวตรงนี้เหมือนเป็นรอยนะคะเป็นรอยหายไหมอะหายไหม <laughs> ทำไมต้องทำรุนแรงล่ะเจ๊พาเฮ้ยเหมือนจะไม่หายเลยอะดูสิไม่จริงอัดแน่นมาเกินเหตุเดี๋ยวจะดูว่าเขาจะคืนตัวขึ้นมาอีกทีหรือเปล่านะไม่เพราะฉะนั้นเรามาบีบไปเลย ว้าว ว้าวสีแดงสวยมากเลย โอ้โห ไม่ขึ้นเลยค่ะ สโลไม่ขึ้นเลย ไม่ขึ้นอ่ะ อันนี้มัน <laughs> มันเป็นรูปนี้เลยปะคือเหมือนแบบบีบแล้วเป็นอย่างนี้เลยคือเสียแล้วเนี่ย เอามาแล้วมาแล้ว <laughs> เฮ้ยก็ทำรุนแรงเกินไปนะดูสิ เหมือนอันนี้จะสโลกว่าที่เจ๊มีแหละเดี๋ยวไปหามันแป๊บหนึ่งนะอันที่ขาด อันนี้ไม่ขึ้นเพราะฉะนั้นก่อนจะขึ้นไปหามาก่อน อยู่ไหนวะ กลับมาแล้วนะก็ยังไม่ขึ้นเลยอะได้มาแล้วอะดูสิ <gasps> ฮะ อันนี้หอมกว่า อันนี้ไม่มีกลิ่นแล้วอะสงสัยนานแล้ว แต่ว่าอันนี้ขาดดูสิ กระดา ขาดอะ โอ้ยดูสิเดี๋ยวเราจะมาบีบพร้อมกันนะคะว่าเหมือนจะโลกว่าจริงไหม อ๋อ จับเวลาค่ะหนึ่ง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบหนึ่งนาทีนะคะอันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้า
หกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ เจ๊มาทำอะไรที่นี่ มานั่งนับทำไมเนี่ยเจ๊พาก็ประมาณนาทีครึ่งเนาะ <laughs> ถูกเจ๊พามานั่งนับทำไมคะเราควรจะรีวิวสกุชชี่นะคะไม่งั้นก็ใช้เครื่องจับเวลาค่ะยุคนี้แล้วนะคะเจ๊พาต้องให้เด็กๆบอกนะคะนี่ยังไม่หาย slow เลยนะแสดงว่าอันนี้อาจจะเป็นแบบว่า slow มากเกินไป slow life เกินไปแต่ก็โอเคอะเจ๊ได้คืนมาแล้ว ให้ดูอีกทีอ้าเจ็บ เปิดกี่ทีก็เจ็บโอเคอันต่อไปกันเลยค่ะเบอร์ต่อไปเบอร์แปดสิบเอ็ด ฮะ อะไรอ่ะ ติ่งเกาหลี มาได้ยังไงคือเจ๊แบบทิ้งสกุชชี่เลยนะคะ โอ้ my god อันนี้เราควรจะไปติดที่ห้องไหมหรือว่ายังไง มีแต่รูปผู้ชายเต็มไปหมดเลย โอ้ my god หล่อด้วยหล่อมากอะไรมากนะคะ เจ๊ไม่รู้จักอ่ะใครรู้จักบ้างอ่ะ คอมเมนต์เลยนะใครเป็นติ่งเกาหลีมากงงอะไรนะนี่อันนี้เป็นแมวชวานั่นเองเนาะอ๋อติดมาให้ด้วยอ่ะรู้ได้ไงว่าเด็กๆชอบเนี่ย มาเดี๋ยวเราจะมาแกะดูข้างในกัน ดูสิน่ารักมากเลยสีชมพูทาดา อุ้ยเป็นเสือหรือเป็นแมวเนี่ย ดูสิตรงนี้น่ารักมากเลยอ่ะดูที่ก้นสิ อ้า บีบเลย โอ้โอ้ slow มากเลย อืมกลิ่นเหมือนสุกัสเลย อืม หน้าแบบเลยหน้าแบบเลย ดูสิ โอ้โอ้ slow ชอบชอบชอบ น่ารักอ่ะตัวเล็กๆน่ารักคือจุดเด่นคือตรงนี้นะคะอันนี้เราไม่รู้เลยราคาเท่าไหร่แล้วก็ไปหาซื้อที่ไหนได้แพงไหมอันนี้นะใครรู้บอกบ้างนะคะแต่พี่ภาก็ไม่รู้ว่าตัวนี้เขาขายเท่าไหร่เหมือนกัน <laughs> เพราะฉะนั้นถ้าใครรู้ราคาจะรู้เลยว่าซองนี้คุ้มหรือไม่คุ้มนะพี่ภาส่วนตัวไม่ทราบเลยนะคะแล้วไปแกะซองต่อไปกันเลย ซองต่อไปเบอร์หก หกหกหกวินอ้วนมากเลยอะ ฮะ ปังคุมะ โอ้ my god ปังคุมะนี่ไม่เคยเห็นเลยอะ แบบแพ็กเกจอย่างเงี้ยนะไม่เคยเห็นแต่ว่าที่เป็นอย่างเงี้ยเคยเห็น ตอนเหมือนทำ diy อะไรอย่างเงี้ยเคยดูนะ โอ้ ใหญ่มากอะอ้วนมากดูสิ ไม่รู้สโลหรือเปล่าอ๋อด้านนี้จะเป็นหน้าคูมะด้านนี้ไม่ไม่ใช่นะอ๋อไม่เคยเห็นเดี๋ยวเดี๋ยวแกะก่อน ไม่เคยเห็นเลยเจ๊ค่ะ ทาดา ดูสิตรงนี้เป็น texture แบบครึ่งหนึ่งอย่างนี้เป็นสองก้อนติดกันนะคะเป็นปังใหญ่ๆอย่างนี้ดู หน้าโอ้ยน่ารักมีรูด้วยนะ นี่ข้างหลัง นี่อย่างนี้นะคะ แล้วก็เราจะมาลองบีบกันมีลายเส้นไหมอะ หาไม่เจอลองบีบเนาะ โอ้สโลนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าใหญ่มากอะ โอ้ไม่สโลเท่าไหร่อะแต่ว่าใหญ่อะชอบนะดูดิข้างๆคือใหญ่มากนะอย่างนี้ดูเล็กใช่ไหมเนี่ยเป็นสองก้อนติดเลยอะเอ้ยชอบอะ ไม่สโลแต่ชอบอะเอ้ยมันใหญ่ดีอะดูสิ ดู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 ได้ชิ้นใหญ่สองอันแล้วนะดีใจ <laughs> อันต่อไปเลย อันต่อไปเบอร์หกสิบ ทาดา อะไรอ่ะหู แมวขั้วโลกเหนือ หมีบ้างเหอะพี่พาแมวที่ไหนจะอยู่ขั้วโลกเหนือ คิดสิเจ๊คิด ทาดา เฮ้ยน่ารักมากดูสิชีคงจะหนาวมากนะคะอันนี้เป็นหัวใจหรือเป็นกระดิ่งอ๋อหัวใจ แล้วชีก็มีมีปีปีอย่างนี้คือหนาวไงอันนี้ตัวผู้ชายนะคะแต่เจ๊จะเรียกชีชีอย่างนี้แหละโอเค น่ารักเนาะ โอ้ยเป็นกลิ่นเหมือนกาแฟเลยบีบ กลิ่นกาแฟอ่ะ โอ้ my god เวลาเราไปดมน้ำหอมมากๆแล้วเวียนหัวเรามาดมกลิ่นกาแฟได้นะ <laughs> หายหายหาย นี่โอ้โห น่ารักดีเนาะเฮ้ยเขาเข้าใจทำมามีหลากหลายรูปแบบเลยนะเดี๋ยวนี้เนาะมีสกุชชี่ทุกแบบเลยนะคะให้เก็บสะสมนะคะ โอ้โห มีใครจะเลิกเล่นแล้วบ้างหรือยังคะเอามาเทแถวนี้ก็ได้นะคะ <laughs> จุ๊บจุ๊บโอเคซองสุดท้ายแล้ว หมดแล้ว ซองสุดท้ายซองสี่สิบสาม ทาดา อ้ายกล้วยแพนด้า ของโอลิเกอร์นะคะ เขาทำน่ารักมากแบรนด์เนี้ยเขาชอบทำแบบน่ารักดูสิทาดา อุ้ยสีลุง แบรนด์โอลิเกอร์นะดูสิ ทาดาทาดา อ้ายชอบ <laughs> อยากได้เพิ่งเข้ามาใหม่ใช่ไหมอ่ะอันเนี้ยเพิ่งเห็นนะคะ นี่ดูสิสโลว์มากเลย สีลุงสวยเนาะถ้าซื้อจริงๆอ่ะถ้ามีหลายๆสีส่วนมากเจ๊ก็จะชอบซื้อสีลุงนะ สีลุงคือดีอ่ะ ดีที่สุดเพราะว่าบางทีเรามีแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรมีตังค์แค่ชิ้นเดียวเราก็จะได้สีลุงแต่ถ้าสมมุติว่าเรามีตังค์สามอันเราก็จะซื้อสามอันมามันดีต่อใจนะจริงๆอะเคยคิดว่าเออแบบสีเหมือนกันอะอย่างเช่นเนี้ยเขามีสองสีใช่ไหมเรามีอันเดียวมันก็โอเคแล้วอะแต่พอมันได้มีอันนึงอะ เราก็อยากมีคู่กันอะมันดูดีอะมันดู <laughs> มันดูแบบ ได้อารมณ์ทางใจมาก มันดูแบบเลิศอะโอ้โหชอบหมดเลย เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้เราได้อะไรบ้างค่ะวันนี้ที่เราได้นะคะมีขนมปังนะคะโจอีก็มีตัวนี้ด้วยนะคะสำหรับโปสการ์ดติ่งเกาหลีเอาไว้แปะห้องนะคะมีสองด้านด้วยกันค่ะนี่น่ารักดีเนาะผู้ชาย <laughs> เนาะแล้วก็วอฟเฟอร์นะคะน้องหวายกับ Happy Channel นะคะโอริเกอร์นะคะกล้วยแพนด้านะคะแล้วก็ขนมปังคุมะค่ะ แมวหรือเสือชวานั่นเองนะคะแล้วก็ I have a pen <laughs> แล้วก็ Apple นะคะของ iBoom นะคะมีแมวน้ำด้วยนะคะไม่ใช่สิ หมีขั้วโลกเหนือค่ะ <laughs> มันคนละเรื่องเดียวกันเลยนะโอเคคลิปนี้พี่พาถือว่าโอหมดทุกชิ้นค่ะชอบหมดทุกชิ้นเลยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆชอบกันไหมคะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่ภาด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนค่ะพี่ภายังเหลือซองสุ่มอีกสองรุ่นนะคะแล้วก็หมดแล้ว <laughs> หมดงบแน่นอนนะคะถ้ายังไงคลิปนี้ปาภาไปแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
มั่ว